พ่อพ่อแม่แม่สาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมานสวยเลิศจ้า ชุดนี้ว่านั่นชุดไหนก็สวยเธอชอบชุดนิสิตจ้า เฮ้ยสวย สวยที่จริงนะคะสวยไปหมดน่ารักนะคะ เลิศจ้า <laughs> ดาราของเรา ดารามมสนะคะ สวยที่สุดนะคะ น่ารักน่ารัก อยากเห็นตัวจริงจะขอกอดอีกทีนะเนี่ย สวยจริงๆ สวยจริงๆธิดาน้อยรัดจ้ารัดจ้า ดารานะของมมสหนูอยากเป็นดารา <laughs> น่ารักมากนะคะพ่อพ่อแม่แม่เอ้ยเลิศอยู่แล้ว เลิศเป็นที่สุด <laughs> นี่ดาราของเรา ดาราขวัญใจของพ่อพ่อแม่แม่ชอบใส่ชุดนิสิตก็มันสวยนี่คะ คนมันสวยนี่คะนะคะน่ารักเป็นที่มากเลย คนสวยใส่อะไรก็สวยท่าไหนก็สวยนะคะ นางแบบนะคะ ของมมส เลิศที่สุดเลย ดาราของเรา ดารามมสจ้าธิดาน้อยแห่งชานุมานสาวน้อยคนเก่ง ชุดไหนก็สวยค่ะ <laughs> น่ารักนะคะ เป็นเสียงเพลงเอ็ดย่าไม่เปิดนะคะ ดูความน่ารักนะคะ จริงๆนะเนี่ย เอาชุดนี้ไปนอนนะคะ ในที่อยากกินขาไก่นะคะ คุณแม่ขัดใจนะจ๊ะ <laughs> น่ารักเลิศนะจ๊ะธิดาน้อยของพ่อพ่อแม่แม่โอ้ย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  อะไรนักหนานะคะ สวยปานนะคะ ดารานะคะ หนูอยากเป็นดาราวะนั้นนะคะ ลูกสาวแม่เล็กเอ้ยนะคะ น่ารักเหมือนคุณแม่นะคะ นักร้องน่ารักเหมือนคุณพ่อคุณแม่เหมือนน้องไตเติ้ลนะคะ <laughs> นี่แหละเขาภูมิใจในพี่เขาเขาก็จะ แย่งจะกอดพี่จะหอมพี่นะคะ นี่แหละก็พี่สาวน่ารักเนาะ รักจ้านะคะ ชอบใส่ชุดนิสิตก็มันสวยนี่จ้า <laughs> เลิศมากเลิศมาก ดูไปก็ยิ้มไปค่ะพ่อพ่อแม่ให้ภาพบรรยายเด้อนะคะ ว่าสวยขนาดไหนนะคะ เป็นดาราได้นะคะพ่อพ่อแม่แม่คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อค่ะแอดยาจันหอมเด้อว่าคนบางคนว่าอยากเป็นดาราว่านั้นนะคะ วันที่ 11ต้องวันที่ 9 ที่ 10 ที่ 11 อย่าลืมเด้อพ่อพ่อแม่แม่ไปเป็นกำลังใจลูกสาวคนสวยของเราเยอะๆนะจ๊ะ เขาเรียกว่าเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ วันนั้นนะคะ ไปเจจิ้มแจ่วด้วยกันนะคะห่อน้ำพริกไปเยอะๆเนอะจิ้มแจ่วเอ๊ะเนาะ เออเนาะเออเนาะเออเนาะ นะคะน่ารักนะคะ น่ารักเป็นที่สุด เลิศนะจ๊ะสวยเลิศในปัตตภี <laughs> ในสามโลกนะจ๊ะ สาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมาน นะคะ น่ารักนะคะหนูใช่ชอบค่ะเธอชอบนะคะ ชุดนิสิตนะคะอุ้ยนะคะ นี่นะตุ๊กตาตัวโปรดสองตัวนะคะ ตัวใหม่นะคะ หนูนิหนูนินะคะ นี่เห็นไหม น่ารักมากเลย สาวน้อยคนเก่งของเรา นี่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 ชอบนักอะค่ะ เออนั่นนะ ของชอบของชอบ นี่นะคะ นางแบบนะคะ ดารานะคะ มหาลัยมมส ทั้งสวยทั้งเก่งนะคะ รู้ตัวไหมนะคะ หนูน้อยคนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่นะคะธิดาน้อยคนน่ารักแห่งชานุมาน ทั้งสวยทั้งเก่งรูปร่างหน้าตาเสียงที่ไพเราะนะคะ ยกให้นางเลยนะคะ เก่งเก่งตัวจริงก็น่ารักนะคะ ดูยังไงก็ไม่เบื่อนะคะ ไม่แต่งตัวก็น่ารักนะคะ นั่งรถ ก็น่ารัก นั่งรถน้อยนะคะ กระโดดกระติ้งกระติ้งก็น่ารักนะคะ <laughs> ได้ทุกอย่างนะคะ สาวสวยของเราธิดาน้อยแห่งชานุมาน สาว นะคะ เขาเรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่งไม่มีใครปานนะคะ ต้องยกให้นะคะ สาวน้อยของเรานะคะ แห่งชานุมานให้ภาพบรรยายนะแอดย่าไม่คุยแล้วคุยเยอะเดี๋ยว FC จะเบื่อแอดย่า <laughs> เอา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 นะคะเอาละเอาละละเสียงโฆษณานะคะ นะดูดาราของเรานะคะ นี่ตุ๊กตาสองตัวนะคะ หนูชอบนะคะ ตัวใหม่ไปที่ไหนก็พกไปนะคะ ดูยังไงก็ไม่เบื่อดูไปยิ้มไปนะพ่อแม่ดูดินะ action <laughs> แม่เล็กชอบเล่นลูกสาวนะคะ ลูกสาวก็น่ารัก นะคะ บางทีนะเล่นเหมือนกับคุณแม่นะแล้วก็ FC ก็บอกว่าหนูเป็นซุปตาร์แล้วนะคะ คือ ว่าลูกสาวแบบเล่นเหมือนตลกตลกนะคะ ทั้งเต้นทั้งอะไรอ่ะโอ้ยนี่คือความชอบนะคะแอดย่าชอบลูกสาวที่เป็นแบบนี้นะคะ ที่เป็นแบบคนแบบ เป็นแบบไหนก็แสดงแบบนั้นน่ะชอบอะค่ะ คือ ไม่มีแบบ เขาเรียกว่าไม่มีแบบ เขาเรียกว่ายังไงนะ ไม่ต้องได้เสแสร้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ ธรรมดาธรรมดาอะค่ะ ชอบเต้นชอบรำชอบทำให้ตลกอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักมากๆพ่อแม่ๆนะคะ อย่าลืมเด้อสุดท้ายนี้แอดยาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ย่าจันหอมสตอรี่นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจลูกสาว 9 10 11 เยอะๆนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วลูกมีงานต่อไหม เมื่อวานซืนไม่รู้ว่าลูกมีงานอะไรนะที่ไปกรุงเทพ แล้วก็กลับพร้อมคุณตายนะ ต้องมีอะไรดีที่ยังไม่เปิดเผยหรือเปล่านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับภาพสวยๆและความน่ารักของธิดาน้อยของเรา สวัสดีค่ะ